พัดลมหมุนแต่ไม่ส่ายเกิดจากอะไรทำเองได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสอนวิธีการนะครับซ่อมไอ้พัดลมที่ว่ามันไม่ส่ายนะครับผมพัดลมหมุนปกติแต่ว่าไม่ส่ายนะครับผม ทีนี้นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นพัดลมตั้งพื้นนะครับพัดลมตั้งโต๊ะตั้งพื้นเนี่ยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับถ้ามันไม่ส่ายหรือว่ามีเสียงดังแก๊ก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 แต่ว่ามันไม่ส่ายไปมานะครับผมก็ให้เช็คตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะครับผมนี่นะ นี่มันจะมีชุดเฟืองตรงนี้นะครับตรงตูดมอเตอร์เนี่ย ถ้าถอดฝาครอบตรงมอเตอร์ออกนะครับมันก็จะมีเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย ไอ้ตรงชุดเฟืองตรงนี้นั่นเองนะครับนี่นะถ้าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะครับเปลี่ยนตัวนี้หายแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้นะครับแต่สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ นี่ มันเป็นพัดลมติดผนังนะครับผม นี่ พัดลมติดผนังนั่นเองนะครับพัดลมติดผนังของฮาตารินะครับอันนี้ใบพัด16 นิ้ว แล้วก็ตรงนี้มักจะมีปัญหานะครับในการ หมุนแต่ว่ามันไม่ส่ายไปมานะครับผมเพราะพัดลมติดผนังเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าไม่ส่ายนี่ก็คือแบบว่ามันไม่ทั่วความเย็นไม่ทั่วนั่นเองนะครับผมทีนี้ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับผมมันก็จะมี2ระบบถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ยังใช้เป็นระบบเฟืองอยู่นะครับ รุ่นเก่าๆยังเป็นระบบเฟืองแบบนี้อยู่นะครับชุดนี้ก็เปลี่ยนก็หายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย เขาจะพัฒนามาเป็นมอเตอร์แล้วนะครับผมเราก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์ ปัญหาคือมอเตอร์มันเสียนั่นเองนะครับทีนี้เปลี่ยนยากง่ายแค่ไหนทำเองได้หรือไม่นะครับไปชมเลยครับผมมาแกะพร้อมกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่นะอันนี้เป็นพัดลมฮาตารินะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะ test การทำงานให้ดูก่อนนะครับผมนี่นะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม นี่ว่ามันเป็นยังไง นะครับ ดูนะ นี่กดเบอร์หนึ่งนะครับ กดเบอร์หนึ่งนะครับเห็นไหมเนี่ย นี่เปิดเบอร์สามแรงเลยนะครับผม ผมจะลองปรับนะครับผมนี่นะปรับไปตำแหน่งที่ให้มันส่ายนะครับผมตัวนี้ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยมันพยายามจะส่ายนะครับแต่ว่ามันไปไม่ได้มีเสียงนะครับผม เนี่ย ดูนะครับ เนี่ย เฉพาะตัวมันเหมือนจะส่ายได้นะครับ นี่ ก็คือมันไม่ส่ายนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาแกะดูเลยครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ นี่ วิธีการแกะนะครับผมนี่ให้เราแกะตรงไอ้ตรงตูดมอเตอร์ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะแกะตรงตูดมอเตอร์นะครับใช้ไขควงตัวเดียวนะครับผมนี่นะ แกะตรงนี้เลยมันจะมีน็อตตรงตูดมอเตอร์นี่ครับ นี่ ขันออกเท่านั้นเองนะครับผมนี่ ขันออกปุ๊บเราก็เปิดมาดู นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ให้ดูอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เนี่ยตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวส่ายนะครับเนี่ยนะเนี่ย คือมอเตอร์มันเสียนั่นเองเห็นไหมครับเนี่ยนะมันหมุนอยู่นะครับแต่ว่าชุดเฟืองด้านในนะครับผม ชุดเฟืองด้านในมันเสียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดน็อตตัวนี้นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกดูนะครับ นี่นะ น็อตที่บังคับไอตัว คันโยกให้มันส่ายนั่นเองนะครับลองดูนะถ้าผมถอดตัวนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม ดูก่อนนะครับมา ถอดตัวนี้ออกนะครับผม นี่ ผมถอดน็อตบังคับตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วผมจะลองเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่งดูนะครับผม ดูนะปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย มันพยายามที่จะหมุนแล้วนะครับเนี่ยนะหมุนนะครับผมเนี่ยนะ มันพยายามที่จะหมุนนะครับแต่ลักษณะดูการหมุนนะครับเนี่ยนะ อ่ะมันติดติดขัดขัดนะครับผมนี่ เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับผมปกติไอ้ตรงนี้มันจะแรงมากนะครับเนี่ย ปกติถ้าผมใช้มือจับเนี่ย มือเราจะไม่ไหวนะจะสู้แรงมันไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเนี่ยใช้มือจับเบาๆนะครับเห็นไหม ได้ยินเสียงไหมครับเฟืองมันรูดนะครับผมเฟืองชุดกลไกข้างในอ่ะมันเสียนั่นเองนะครับได้ยินเสียงนะครับผมมันจะดังแก๊ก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 นะครับผมดูนะ เนี่ย ปกติเรามือจับเนี่ยมันจะสู้แรงมันไม่ได้นะครับผมเนี่ยมันจะแรงมากนะครับผมเนี่ย ใช้มือจับปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็แสดงว่าไอ้ชุดเฟืองข้างในนะครับผมมันเสียมอเตอร์เสียนั่นเองนะครับผมทีนี้ เรามาดูเลยครับเปลี่ยนเลยนะครับผมนี่นะ มาครับเราก็ มาเริ่มถอดกันเลยนะครับผมนี่นะการถอดก็มันจะมีชุดนี้น็อตอยู่ติดตรงฐานตรงนี้นะครับประมาณ4ตัวนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องถอดนี่นะแคปนี่ก่อนนะครับผมเนี่ย ไอ้น็อตตรงแคปนะครับผมเอาออกก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะติดสายไฟนั่นเองนะครับนี่ แคปตรงนี้นะถอดออกก่อนนะครับผมนี่นะ นี่ ออกก่อนนะครับผมก็มันจะมีน็อตบังคับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีน็อตบังคับอยู่ตรงนี้นะครับ4ตัวนะครับผมก็ถอดออกมาเลยนะครับ ที่เราต้องถอดความจริงมันจะมีน็อต เฉพาะมอเตอร์เลยนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ2ตัวนะครับล็อกตรงนี้เลยแต่ต้องถอดฐานออกมาเพราะว่านะครับ นี่ นะครับ คือเราต้องตอกไอ้ตัวสลักลิ่มตรงนี้ออกนะครับผมถ้าตอกตรงนี้ มันจะทำให้อาจจะทำให้ขดลวดขาดนั่นเองเราต้องถอดออกมาเพื่อมาตอกข้างนอกนะครับเนี่ยนะไอ้ชุดไอ้ข้อเหวี่ยงมันนี่นะครับชุดเหวี่ยงตรงนี้นะครับเนี่ยนี่นะสลักลิ่มตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ถ้าตอกข้างในมันอาจจะโดนพาดโดนขดลวดนะครับต้องถอดออกมาข้างนอกดีกว่านะครับผม เพื่อความชัวร์ โอเคนี่นะครับถอดออกมาแล้วนี่ นะครับตัวนี้นี่เองนะครับที่ว่าเป็นมอเตอร์รอบต่ำนะครับผมเนี่ยนะเป็นมอเตอร์รอบต่ำนั่นเองนะครับนี่ ไฟ 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ50 เฮิรตซ์4 วัตต์ 4.5 วัตต์นะครับ นี่นะ 4.5 วัตต์ความเร็วรอบนะครับ RPM เนี่ยความเร็วรอบนะครับ 4.2 ถึง 5 นะครับผม นี่นะครับ 4.2/5 RPM ก็คือรอบต่ำมากนะครับผมสำหรับใช้ในการส่ายนั่นเองนะครับผมโอเคก็ ถอดเลยนะครับผม นี่ ชุดนี้นะครับ มันเสียไปแล้วนะครับผมก็ตัดสายเลยนะครับผมเดี๋ยว ตัดสายออกมาเลย เดี๋ยวก็ต่อนะครับผมโอเค นี่ ทีนี้เราก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับนี่นะ นี่เดี๋ยวผมจะทำการถอดสลักลิ่มตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่นะตอกออกนะครับผมนี่นะ นี่เพื่อเอามอเตอร์ออกมานะครับ นี่เราขันน็อตตรงนี้ แต่ก็ยังถอดไม่ได้เพราะว่าต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับผมโอเคมาเลยครับ มาครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะใช้นะครับหาเหล็กส่งหรือว่าไขควงตัวเล็กๆนะครับผมนี่นะเอาไว้ตอกนะครับตอกลิ่มตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ครับเห็นไหม ปกติตรงนี้นะครับมันจะแน่นมากนะใช้มือนี่ไม่น่าจะหมุนได้เลยนะครับนี่นะเห็นไหมตรงนี้เฟืองข้างในมันเสียแล้วนะครับผมนี่นะ โอเคนะครับผมทำการตอกออกเลยนะครับนี่ผมใช้ไขควงตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับผม นี่ หาอะไรรองนะครับผม ก็หาที่ยึดดีๆก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่นะ ตรงนี้ นะครับ ค่อยๆตอกไปนะครับผม เห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหม เข้าไปแล้วนะครับผมเนี่ยนะ หลุดแล้วนะครับ นี่ นะครับริมสลักตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ออกแล้วนะครับนี่ เท่านี้เอง นะครับ นี่ ทีนี้เราก็ถอดนะครับผมถอดเอาโครงตรงนี้นะครับเปลี่ยนมอเตอร์ นี่ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เองนะครับผมก็ถอดเลยนะครับผมถอดตัวมอเตอร์ออกมาเลยนะครับ นี่ ก็มีน็อต2ตัวเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะ ถอดจากโครงตรงนี้มาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับออกมาแล้วนะครับผม ทีนี้ตัวอะไหล่ตรงนี้นะครับ อะไหล่ตรงนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับเพราะว่านี่ นะครับ ผมซื้อมาแล้วนะครับเพราะว่าไม่ต้องถอดไปเทียบก็ได้เพราะว่าตรงนี้ถ้าเป็นของฮาตารินะครับมันจะมี บอกว่าแค่ว่าพัดลมฮาตารินะครับเฟืองหลังชุดเฟืองหลังเฟืองส่ายนะครับของฮาตาริ มันจะเป็นสเปคตรงนี้เลยนะเห็นไหมเนี่ย4 วัตต์นะครับอันนี้ 4.5 วัตต์ต่างกันนิดหน่อยใช้ได้เลยนะครับผมนี่ความเร็วรอบนะครับ 4.2 ถึง 5/5 นะครับนี่โอเคเลย นะครับ ก็คือสเปคเดียวกันนั่นแหละครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอะไหล่เนี่ย ราคาจะอยู่ประมาณที่ 80 จนถึงประมาณ 150 นะครับโดยประมาณนะครับแล้วแต่ร้านนะครับบวกลบแล้วแต่ร้านนะครับบางคนอาจจะสั่งซื้อออนไลน์มาก็อาจจะได้ถูกนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ร้านนั่นเองนะครับผมนี่โอเคนะครับผมมาเลยครับก็ เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยนี่ใส่ตามรอยเดิมเท่านั้นเองนะครับผมใส่ตามรอยเดิมเข้าไปนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่ก็ตามนี้เลยเห็นไหมครับ ตำแหน่งเดิมนะครับใส่น็อตเข้าไป2ตัวเท่านั้นเอง นะครับนี่นะน็อต2ตัวล็อกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เมื่อเราติดตั้งนะครับประกอบตรงมอเตอร์ติดกับโครงตรงเดิมแล้วนะครับเราก็มาใส่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับตัวสลักข้อเหวี่ยงเนี่ยนี่นะครับ ก็ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับผม นี่ เห็นไหมใส่เข้าไปเลยนะครับก็แล้วเอาพินสลักตรงเนี้ย พินล็อกตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับเล็งให้มันตรงรูเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรูตรงนี้ตรงๆกันเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยนะเห็นไหม นี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ตรงใส่นี่ง่ายนะไม่ยากใส่นะครับผม หาที่รองแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับผมไม่ต้องใช้เหล็กส่งอะไรละ ถ้ารูมันตรง นะครับนี่ตรงละ นี่นะครับ นี่ผมก็ใส่ตัว ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ใส่ริมเข้าไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็ไอ ตรงที่ว่าข้อเหวี่ยงมันตรงนี้นะครับผม ต้องระวังหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับผมมันจะเสียเวลาคือ หันตรงนี้ให้ออกข้างนอกนะครับผมเนี่ยบางครั้งเราลืมดูนะครับใส่กลับด้านอย่างเงี้ย ทำให้เราต้องต่อออกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ที่เตือนตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ลืมคนหนึ่งนะครับผมคือ ก็เคยนะครับผมที่ว่าเคยใส่ผิดด้านแล้วเราลืมดูอย่างเงี้ยมาทำให้เราเสียเวลาก็ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ต้อง ใส่ให้ถูกด้านไปเลยนะครับผมนี่นะก่อนใส่ก็คือเช็คอีกทีนึงนะครับผมเพื่อกันนะครับผมข้อผิดพลาดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ สลักตรงนี้นะพินตรงเนี้ยพินสลักหรือว่าไอ หมุดตรงเนี้ยเนี่ยครับ ไอตัวสลักตรงนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะใส่ไปนะครับถ้าเปลี่ยนมอเตอร์ไอตัวมันหน่อยนึงนะครับนี่นะก็นี่เห็นไหมเข้าไปนะครับผม วืบ อ่ะ ล็อกละ ก็ นี่นะครับน็อตตรงนี้เป็นน็อตหมวกนะครับเห็นไหม เป็นน็อตหมวกนะครับ เป็นเฉพาะของเขาเลยนะครับ โอ้ ตำแหน่งนี้ไม่ได้นะครับผมตำแหน่งนี้ใส่ยาก แป๊บนึง ให้มันหมุนไปทางอื่นนิดนึง นี่ อ่ะ เพราะเมื่อกี้มันติดฐานตรงนี้นะครับก็ บิดให้มัน สามารถ ขันน็อตได้นั่นเองนะครับผมเนี่ยนะ ตำแหน่ง โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว ดูนะครับ นี่ ผมจะ ประกอบเลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมประกอบเลย ฝาครอบตรงนี้ก็น็อตตัวเดียวนะครับ ครับผมตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับมาทดลองการทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ นี่ นะครับทดลองการทำงานเลยนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ ถ่ายแล้วนะครับ มอเตอร์ตัวใหม่นะครับผมมอเตอร์ ควบคุมการส่ายไปมาของพัดลมนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นพัดลมตั้งโต๊ะเนี่ยมันก็จะเป็นชุดเฟืองอย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปนะครับผมแต่ตรงเนี้ยถ้ารุ่นติดผนังเนี่ยมันจะเป็น มอเตอร์นะครับผมใช้มอเตอร์ควบคุมหรือว่าไอ้ที่เป็นพัดลมติดเพดานด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นมอเตอร์เหมือนกันนะครับในการหมุนส่ายนั่นเองนะครับผม มีเฉพาะบางรุ่นรุ่นเก่าๆเท่านั้นเองที่มันเป็นเฟืองเป็นชุดเฟืองอยู่นะครับแต่ รุ่นใหม่ๆมาแทบจะเป็นมอเตอร์ทุกตัวละ นี่เห็นไหมครับก็ใช้งานปกติโอเคเลยนะครับผม ดูแล้วก็ ไม่น่าจะยากนะครับถ้า อยากจะลองนะครับก็ ลองทำได้นะครับผมแต่ก็เน้นเรื่องความปลอดภัยหน่อยนึงนะครับผมโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify นะครับ เพื่อรับชมคลิปดีๆสาระดีๆในคลิปต่อไปกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ